ครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูรถอีกหนึ่งคันนะเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งพร้อมขายเลยนะ ผมลองวิ่งดูก่อนนะครับว่าเป็นไง อุ่นเบรกแป๊บนึงเป็น BO นะครับ 1.2V ดูนะฮะว่ารถตอนนี้เท่าที่ขับดูนะครับแท่นเครื่องแท่นเกียร์ปกตินะไม่มีสั่นนะฮะแล้วก็ ยังไม่มีสั่นนะแล้วก็อัตราเร่งยังดีอยู่นะครับเครื่องนี่ค่อนข้างสมบูรณ์สดเลยนะ พวกคอนโซลอะไรต่างๆนี่ก็ยังสะอาดอยู่นะครับแผงประตูไม่มีริ้วรอยเบาะหนัง สีดำนะครับดำเดินด้ายแดงนะเย็บใหม่นะครับ แอร์เย็นนะแอร์เย็น แอร์เย็นอยู่เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับว่ามัน เท่าที่ดูขับดูตอนนี้ก็ ศูนย์ตรงนะครับล้อแม็กเราได้ทำการ ปัดเงานะครับแล้วก็ ทำสีดำใหม่นะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้สุดๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูตรงข้างๆนะครับ นี้มาดูกันนะฮะเสียงแอร์จะดังไปหน่อยนะ แล้วปิดรูไว้ครับเปิดรูไว้ มาดูครับรอบคันเป็นไงนะฮะ ล้อขอบ15นะครับ เก็บดุ้งเก็บรอยใหม่หมดนะครับยางคัมโฮเอสเตทนะครับ หูกระจกดำนะครับหน้าเดิม มีชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันล้อนี่พอดีออฟเซ็ตเลยนะแล้วก็มีการจัดทรงนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีหางหลังครับสปอยเลอร์เปิดจากด้านนอกไม่ได้นะ ท่อเดิมสปอยเลอร์มีนะฮะ ทะเบียนสวย ดูห้องเครื่องกันหน่อยเป็นไง คันนี้เดิมจริงๆครับมีไม่เดิมก็คือเบาะนะครับปกติเบาะจะเป็นเบาะผ้ามานะ แล้วก็ นี่ฮะห้องเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีเดิมเลยนะฮะทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแอร์เย็นปกติ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับยังไม่ได้มีการ remap อะไรทั้งนั้นนะครับรถคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Best Car Center นะครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรครับคันนี้มันเดิมจริงมีล้อชุดเดียวนะครับ สวยนะ โอเคขอบคุณนะครับ Best Car Center ครับ นะครับสำหรับรถ Brio รุ่นนี้นะครับจะเป็นปี 2012 นะตอนนั้นก็คือใครซื้อปี 2012 เนี่ยก็จะได้สิทธิ์รถคันแรกนะครับเป็นรถ Eco Car เฟส 1นะฮะที่เขาต้อง มีข้อกำหนดนะครับว่าต้องมี การประหยัดน้ำมัน 20 โลลิตรนะครับและระบบความปลอดภัยต้องมีแอร์แบ็กคู่ค่าไอเสียออกไม่เกิน 100 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานก็คือ ABS Airbag นะครับที่ต้องมีนะฮะ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยด้วยความที่เป็น Eco Car แต่เครื่องเขาเนี่ยค่อนข้าง จะมีกำลังค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ค่าไอเสียปกติเนี่ย มันเยอะนะฮะ ด้วยความที่เป็นเครื่อง Honda ด้วยรอบสูงด้วยนะครับเขาก็เลยทำการล็อกความเร็วมาที่ 145 นะครับจากโรงงาน ส่วนคันนี้นะครับเราก็จะได้มาเนี่ยเราก็มาใส่ล้อขอบ 15 1 ชุดนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งรอบคัน มีหางหลังเรียบร้อยนะครับเย็บเบาะหนังภายในใหม่ให้เป็นสีดำ เดินด้ายแดงนะครับ ทำความสะอาดห้องเครื่องทำความสะอาดภายในพรมอะไรต่างๆเนี่ยทำหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีการจัดทรงนิดหน่อยนะครับเพื่อให้รถเกาะถนนยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครเห็น Brio เดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ออกมาจากศูนย์นะครับส่วนใครที่ ไปสายสุดกับ Brio เนี่ยก็จะเปลี่ยนหน้าเป็น Mobilio นะครับ แล้วก็มีการ remap อะไรเนี่ยปลดล็อกจะมีก่อนกล่องปลดล็อกความเร็วเนี่ยที่ 145 เนี่ยมีขายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้ remap ปลดล็อกความเร็ว 145 ได้แน่นอน ภายในคันนี้สะอาดนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวคล้ายๆ bucket seat เลยนะ ฮะแผงประตูต่างๆฟิล์มติดให้ใหม่นะครับด้านหน้าด้านหลังนี่เราจัดการติดให้ใหม่หมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ พรมปูพื้นเนี่ยเราก็ได้ทำการจัดในส่วนของพรมกระดุมให้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราไปใช้ทำความสะอาดอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเปิดดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะฮะแล้วก็
พังเลยไอ้เหี้ย
เบาะหลังเนี่ยก็จะพับได้นะครับ กระจกเดิมทั้ง4บาน5บานนะครับ6บานเลยบานหน้าด้วยนะฮะไฟท้ายใสนะมีถาดท้ายให้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะพับได้ในลักษณะนี้นะฮะราบไปเลยนะครับ Honda จะดีอย่างหนึ่งเวลาพับแล้วมันจะราบไปเลยนะฮะ สามารถเอาที่นอนปูแล้วก็นอนได้เลยนะ แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยถือว่าแข็งแรงใช้ได้นะครับ รถ Brio เนี่ยทำมาให้สำหรับเป็นรถ Eco Car จริงๆเลยนะฮะก็คือ body นี้จะมีแค่เครื่อง 1,200 เท่านั้นนะครับจะไม่มีเครื่อง 1,500 ต่างจากรถ Eco Car รุ่นอื่นนะครับเช่นพวก Yaris หรือ Swift นะครับซึ่งพื้นฐานรถจะเป็นเครื่อง 1,500 หรือว่าเป็น 1,400 นะครับ ด้านล่างก็เราดูแล้วก็แผ่นปิดอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็ยางคัมโฮปี 20 ยังเหลือดอกอีกเยอะนะ สีเก็บให้ใหม่ทั้งคันนะครับภายในทำความสะอาดใหม่นะฮะไฟหน้าเราล้างใหม่นะครับ เพื่อให้ใสๆนะฮะ ไปถึงเนี่ยมันก็จะส่องได้เลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะครับขอบคุณครับ